กินไหม อร่อยค่ะ น่าทานไหมคะ มีเสบียงหมดนะคะ ไม่ได้ออกไปซื้อ เอาที่เหลือเหลืออยู่ในตู้ มีหมูสามชั้น เบคอนเหลืออยู่ ไข่ ผัก ก็เลยได้ นี่ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมเอ่ย ร้อนกรุ่นๆ นะคะ